เคี้ยวเลย เคี้ยว ใครหันให้อมข้าวเนี่ยฮะ
อีกี้ อมข้าวอีกแล้ว ทำไมหนูชอบอมข้าวจังอ่ะ หืม
อิ๊ว
กินข้าวอ่ะ
กี้เคี้ยวเลยลูก
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อ้าวน้ำลายมันจะ
อาม จ้อย เคี้ยวหน่อยลูก อย่าอมข้าวนะ เดี๋ยวฟันมันจะผุ จังไหนยังเป็นจังสี่โอ้พี่น้องเคยเห็นหมาอมเข่าอยู่บ่เนาะ กี้อมเข่าลักกี้อมข้าวทำไมลูก
เคี้ยวเข้าไปเลย
ผมไม่หิวครับยายยายบังคับผมกินข้าว
ปล่อยน้องมีปล่อยน้อง
เคี้ยว
เคี้ยวเร็วลูกเคี้ยว เคี้ยว
เคี้ยว เร็วๆเคี้ยวแล้วหมาม่าจะให้กินอันนี้เร็วๆ
เคี้ยวแล้วหนูจะได้กินไก่นะ นี่ไงนี่นี่นี่เอาไหมนี่นี่นี่
กินไหมเนี่ย
เอาไหมกระดูกไก่ไหม
เคี้ยวก่อนเร็วๆ
เอาไหม เดี๋ยวยายให้นะ
ผมไม่อยากกินกระดูกผมอยากกินเนื้อครับยาย
เอาไหม เอาไหมลูก ตึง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  <laughs> เคี้ยวก่อนเร็ว เคี้ยวก่อนเลยลูกกี้โอ้ยเนาะ
เอาเคี้ยวน้ำลายมันจะหยุด
หมาเทวดาบังคับหมากินข้าวหมาอื่น ไม่ได้บังคับยาก กินข้าวเลยลูกเคี้ยวเร็ว
อมมาเป็น5 นาทีแล้วเนี่ย
เอาเคี้ยว เร็วๆ
ดูสายตาหนูด้วย
เคี้ยวเดี๋ยวนี้ เปียนายายเปียนา เร็ว เคี้ยว เคี้ยวข้าวเร็วเร็วเร็ว
ให้ละ
น้ำตาซึมละ <laughs> น้ำตาซึมละโอ้ยายขอโทษ
เฮ้ยขี้มูกย่อย
เป็นไห้แล้วเบิ้ลนะขี้มูกย่อยน้ำตาซึมนะ
อมข้าวบังคับให้กินข้าวร้องไห้เลยจมูกแดงเลยกี้
ขี้มูกย่อยน้ำตาซึมนะเห็นบ่นะ ซูมเอาซูมเอาน้ำตาเพิ่นเห็นบ่นะ น้ำตาซึมนะเห็นบ่ เห็นจมูกเพิ่นเห็นเบิ่งจมูกเพิ่น สะอื้นได้ค่ะสะอื้นได้นะ สะอื้นได้นะ
อิ๊วกี้เอ้ยเป็นจังไดคือเป็นจังซี่ลูก
เคี้ยว ให้
พอละอย่า
ไอ้
พอละอย่าบังคับเพิ่นเถอะสงสารเพิ่นเพิ่นไห้นะคะ เขียงขี้มูกย่อยแล้ว
ร้องไห้เลย น้ำมูกไหลเลยเหรอลูก กี้น้ำมูกใหญ่เลยเหรอ กินเลย
น้ำตาคลอเลยน่ะ
คำสุดท้ายแล้วลูก
เอาพอแล้วลูกกินคำเดียวพอละไม่บังคับ
ให้กินคำเดียวนะ ยายไม่ให้กินอีกหรอก
กำกืนฝืนกินมากเลย
เก่งจังเลยอู้ได้กินกระดูกแล้ว หมาอะไรอมข้าวเนี่ย มีลักกี้ตัวเดียวนี่แหละอมนี่
เห็นไหมหนูกินเสร็จแล้วก็ได้กินของที่ตัวเองชอบแล้วเห็นไหม เทวดาเอ้ย
หมาไห้ สะอื้นไห้จนสะอื้น
แซ่บบ่กี้ ยายว่าสิจำปลาร้ายายเลยบ่ได้จำเลย อยากหัวเว้ย บังคับให้กินข้าวอมข้าวไห้พร้อมบ่นี่แหม
ไห้จนขี้มูกย่อย ตาคอขี้มูกย่อยสะอื้นพร้อม มีแต่คนบังคับหนูกินข้าว จนสะอื้น โอ้ย
นี่เอาขาหนูออก หมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ เออกี้เก่งจังเลย ไม่ได้โดนบังคับแล้ว เอาอีกสักสองคำไหมลูก
เหลืออีกสองคำเดี๋ยวไหม
เอามันก็กินได้อยู่ให้มันกินคำหน่อย
ๆ เอาใส่กินคำหน่อยๆเนาะจ้ะ
คำน้อยๆไก่ๆมีหลาย คำเขาเนี่ยฆ่าแม่อยู่นี่
มากินข้าวกับไก่เด้อพี่น้อง แต่คนกินจำตอนปลาร้าเบิ่งดูนี่ ตำบักหุ่ง จำตอนปลาร้าปลาแดก เบื่อข้าวบ่กี้
อากาศมันร้อนกินข้าวไม่อร่อย
กินเข้าไป ใกล้หลายว่าเขา
เห็นไก่อะไรก็เขาเลยล่ะ
อันเนี้ย กินไก่แก้มข้าวไม่ใช่กินข้าวแก้มไก่นะ
กินไก่กับข้าวไม่ใช่กินข้าวกับไก่
แซ่บบ่ครับ แซ่บไหมครับ แซ่บบ่ติ เบื่อบ่อยากกินเนี่ยข้าวมันร้อน อากาศมันร้อนเมื่อกี้ อากาศร้อนหนูไม่อยากกินข้าว
นั่งก่อน ลุกขึ้นนั่งก่อน ลุกขึ้นนั่งก่อนวิธีเกียจอีก
บิ๊กขี้เกียจ
ลุกขึ้นนั่งก่อน
อิ่มเหรอ อิ่มแล้วบิ๊กขี้ข้านนะแบบนี้ อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
ลุกขึ้นลุกขึ้น
นั่งก่อน
ลุกขึ้นนั่ง
อ้าวลูกบ่ขึ้น
โอ้
ลุกขึ้นให้
นั่งก่อนนั่งก่อน
ขี้ข้านหยังปานนั่นกี่เอ้ยโอ้ย
เอา
<laughs>
พี่ยา ลุกขึ้น
อ่ะ ขอมือ ข้างนู้นด้วยเอาข้างนู้นโอเคข้างนู้นเอาข้างนู้นเอาข้างนู้นโอเค
พูดอะไรก็เข้าใจ หมด
tag team โอเค tag team ใหม่ โอเค
แซ่บมา
ขออ่ะขอสองมือด้วยเอาสองมือเอาสองมือสองมือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสองมือ
สองมือ
สวัสดีครับเร็ว
สองมือก่อน โอ๊ย
สวัสดีคร
โอ๊ย
ลุกบ่
ับ
โอ๊ย
ขึ้นลุกบ่ขึ้นเป็นอ้วน
สองมือ tag team
tag team tag team โอเค
tag team ครับโอ้ย ว่า tag จ้อยลูกบ่ขึ้นบ่มันอ้วนได้ <laughs> เกลือ
โบเบ
โอ้ย
หมดแล้ว
โบไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ
โบเบแล้ว
ลัคกี้เผาไก่
เว้ย ถอนหายใจ
หมดแล้ว หมดแล้วครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม
หมดละ